สวัสดีมา ทุกคนมาสวัสดี
We all deserve the truth.
สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ วันนี้ก็มูช่อง saisyy กันอีกแล้วนะคะทุกคนวันนี้นะคะเรานะคะเราจะมาเล่นเกม Free Fire นะคะ หลังจากที่เรานะคะไม่ได้พบกันมานานมากๆนะคะทุกคนถ้ามีเสียงก็ต้องขออภัยนะคะ แล้วก็จะมาเล่นสี่สี่นะคะเพราะว่าดูเราเติมไปเยอะมากๆเลยนะคะทุกคนก็ผ่านมาน่าจะหนึ่งปีแล้วนะคะ หรือไม่ก็ไม่ถึงอ่ะ ห้าหกเดือนมั้งที่แบบไม่ได้แบบเล่นเกมเลยนะคะ เล่นเกมอยู่แล้วค่ะทุกคนแต่แค่ไม่ได้ลง YouTube นะคะ ก็ใครจะเล่นกับเราไซก็ add มานะคะดีเดิมดีเดิมเลยนะคะ แต่แค่แบบว่าเติมเยอะกว่าเดิมอะไรอย่างนี้นะคะ มีพัฒนาการเนาะ ก็เราจะมาแต่งตัวแบบ สวยๆให้ทุกคนชอบกันทุกคนก็คือแบบมีแบบหุ่นแบบที่ทุกคนใฝ่ฝันนะคะทุกคน เราแต่งตัวเป็นอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ เสื้อแล้วก็จะแต่งแบบว่าสวยๆนะคะทุกคน เอาแบบนี้อะไรเนี่ยเอาแบบนี้เหรอ เอาชุดแบบนี้ดีกว่าทุกคน นี่นะคะสวยมากแล้วก็มีรองเท้าหมีที่เคยสุ่มมาประมาณหนึ่งปี ไม่ถึงหนึ่งปีประมาณหกเดือนเคยสุ่มมาตอนนั้นแล้วก็แบบตอนนั้นอยากได้มากนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะแล้วก็ได้แบบไปสมใจหวังนะทุกคนก็ ฝากทุกคนติดตามช่อง saisyy ไปตลอดนะคะทุกคนแล้วก็จะมาเล่นเกมให้ทุกคนดูนะคะ
We all deserve the truth.
มาขอใจทุกคนเป็นหนึ่งที มารักทุกคนนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาเล่นสี่สี่นะคะ เป็นงั้นเอาแบบเป็นสี่สี่นิคมนก ชื่ออะไรวะทุกคน ชื่ออะไรไม่รู้นิคมรกร้างนะคะทุกคน มาเราไปเล่นกันเลยค่ะ let's go
We all deserve the truth.
แล้วก็ทุกคนเป็นที ไปเราไปรอดูในเกมกันเลยค่ะ ทุกคนคะคือแบบเรารอนานมากนะคะ กว่าจะได้เล่นเกมนะคะ แล้วก็จะไม่พูดเยอะนะคะ แล้วก็จะไปเล่นกันนะคะ ทุกคนก็เลื่อนไปดูตอนที่เราเล่นได้เลยนะคะ ทุกคน คลิปนี้นะคะจะเป็นจะตั้งใจตัดนะคะ ไม่ได้ตัดหรอก แต่แค่แบบตัดบ้าง ตัดบ้างนิดหน่อยแล้วก็ค่อยมาแบบว่า ทำตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนได้ดูนะคะ เพราะว่าเราก็จะขึ้นมหนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนคือแบบเราก็ทำ YouTube มานานแล้วค่ะ ช่องเก่าน้องสายก็มีผู้ติดตามเยอะเลยนะคะว่าไม่ได้ stream ไม่ได้ไม่ได้ stream อะไร ไม่ใช่ไม่ได้ทำคลิปเลยคือช่วงนั้นก็คือบินไปแล้วนะคะจะไม่ได้ช่องนั้นเนาะก็หายไปไหนไม่รู้แล้วนะคะ ก็มาเล่นช่องนี้ช่องหลักนะคะ ในช่วงนี้นะคะช่วงปัจจุบันเนาะ มาเรามาดูกันเลยนะคะทุกคนว่าทีมเราจะตึงไหม <laughs> ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจการกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นการรับชมคลิปใหม่ของฉันนะคะ อาจจะเป็น vlog